เสื้อมาแล้วนะครับผมท่านใดสนใจนะครับอยากได้ก็นี่เลยนะครับ จะเป็น Chang Surin นะครับสีเหลืองนะครับท่านใดสนใจนะครับก็ข้างหลังก็จะเป็นธาตุช้างนะครับกับ Chang Surin นะครับท่านใดสนใจนะครับเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายนะครับในการเดินทางนะครับก็ สามารถติดต่อ ID Line ผมได้เลยนะครับตาม ID ข้างล่างนี้นะครับท่านใดสนใจนะครับ เสื้อนะครับก็จะมีไซส์ L กับ XL นะครับท่านใดสนใจติดต่อเข้ามานะครับ เพื่อ เป็นนะครับค่าเดินทางสำหรับการเดินทางถ่ายทำของผมนะครับท่านใดที่อยากสนับสนุนช่องผมนะครับถ้าช่องผมดีมีประโยชน์มีสาระก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ สวัสดีนะครับผมครับผม ทิศ สวัสดีนะครับผมพามารับชม แม่พัง ทับทิมกับซุ้มพระครูบุญมานะครับดูท่ายืนจุ้ยเลยนะครับนี่ สายตาเสียนะครับด้านนี้เขาเลยนะครับ ก็มีช้างแดงด้วยนะครับนู่นแม่สุภาพของเราวันนี้ช้างแดง แม่สุภาพวันนี้ช้างแดงเลยนะครับ แดง <laughs> แดงมาอย่างคักเลยนะครับ ภาพไม่รู้ว่าจะออกมาสวยไหมนะครับอยู่ในโรง นี้ทับได้8 เดือนแล้วนะครับ ต้องรอรับชมกันนะครับ ว่าจะติดไม่ติดนะครับภาวนาให้ติดนะครับ สำหรับแม่พังสุภาพนะครับเนี่ย ฉายายิ้มสวยนะครับ ตอนนี้พ่อควานก็ทำความสะอาดแล้วนะครับ ก็รอ นะครับเอาออกด้านนอกนะครับ เพื่อจะ ทำความสะอาดโรงช้างนะครับเพื่อให้ อะไรนะเพื่อให้ <coughs> ฆ่าเชื้อไปในตัวนะครับผม นี่นะครับพามารับชม ซุ้ม พระครูบุญมา รอนะครับรอเวลาออก สำหรับแม่พังสุภาพ รอดูนะครับรอดูนะครับได้8 เดือนแล้ว รอรับชมกันจะหมานไม่หมานนะครับปีนี้ ส่วนด้านนู้นก็จะเป็น เจ้าของใบหูอลังการนะครับนู่น นะครับนู่น ยังไม่ได้ออกมานะครับ ตอนนี้ก็เหมือนฝนจะตกนะครับ พายุเริ่มจะเข้าแล้วนะครับ ไม่สนใจเลยนะครับไม่มีอาหารไม่สนใจนะครับ ไม่มีอาหารนี่จะไม่สนใจเราเลยนะครับไม่ขอเลย นะครับส่วนด้านนี้เป็นไง นะครับด้านนี้ แม่ทับทิม สายตาด้านนี้ดีนะครับด้านนี้ยังดีอยู่ อ้วนกลมเลยนะครับ ซุ้มนี้เลี้ยงดีมากๆนะครับผม นิสัยดีนะครับเชือกนี้นิสัยดี แม่ทับทิม อันนี้จะเป็นรองจ่าฝูงนะครับสุภาพจะเป็นจ่าฝูง ส่วนพ่อหนุ่มขี้ดื้อของเราก็ อยู่นู่นเลยนะครับอยู่กก อยู่โรงช้างเขานะครับ พ่อหนุ่มแฟนต้า ซ่าในกกหลักนะครับ หุ่นอ้วน มากๆนะครับ รองจ่าฝูงนะครับนี่รองจ่าฝูง นี่ดูสุภาพช้างยิ้มนะครับนี่ รู้ฟ้ารู้ฝนนะครับเชือกนี้นี่ รู้ฟ้ารู้ฝนจะตกเลยนะครับว่าจะตกตอนไหนนะครับ พ่อควานก็มาแล้วนะครับพ่อควาน นำอาหารมาให้แล้วนะครับ ได้ยินนะครับดีใจเลยนะครับ ดีใจเลย ได้มีอ้อย มีหญ้านะครับ ดูช้างแต่ละตัวนะครับรู้สึกดีใจนะครับ ได้ยินเสียงรถพ่อควานนะครับจะได้กินอาหาร สังเกตดูนะครับสังเกตดู ท้องดูลักษณะของเขานะครับ8 เดือนผ่านไปนะครับ8 เดือนผ่านไปสำหรับการทับ นะครับ สำหรับพัง สุภาพนะครับพังสุภาพช้างยิ้ม มาเดี๋ยวพาไปรับชมใบหูอลังการงานสร้างกันนะครับ พาไปรับชม พัง ส้มโอ นี่เลยนะครับอีกหนึ่งเชือก พังส้มโอ กับใบหูอลังการงานสร้างนะครับ พ่อควานก็ทำความสะอาดนะครับเนี่ยทำความสะอาด เพื่อจะออกไปด้านนอกนะครับนี่ ใบหูอลังการ นี่ แม่ส้มโอ ดูนะครับใบหูเขานะครับ เหมือนกับผีเสื้อ หญ้าอยู่นี่เขากินบ่นี่ หญ้าอยู่นี่เขากินบ่นี่ นี่ บ่ หมอ อยากออกไปแล้วนะครับอยากออกไป กกหลักแล้วนะครับเนี่ย แม่ ส้มโอ จักปี้ฮือนี่ จักปี้เหรอ อ๋อ แม่ส้มโอแม่ส้มโอ หุ่นดีครับหุ่นอ้วนกลมเลย ใบหูนะครับดูใบหูสังเกตที่ใบหูนะครับ สวยงามมากๆนี่แหละครับซุ้มพระครูบุญมานะครับ อีกหนึ่งเชือกนะครับผมก็มาถ่ายประจำนะครับแต่ก่อน นี่เลยนะครับดู ใบหูเขา อลังการมากนะครับ เป็นหนึ่งเดียวเลยนะครับตอนนี้เท่าที่ผมเห็นนะครับในศูนย์คดหรือว่า สวนสัตว์นี่นะครับ ใบหูที่งามมากๆไม่มีขาดไม่มีชำรุดนะครับ ฟับ ฟับ สะบัด นี่แหละครับพามาเยี่ยมมารับชมนะครับ อีกหนึ่งซุ้ม อย่างครับนี่ปวดแล้ว อู้อะไรวะ ดูใบหูครับดูใบหูสังเกตที่ใบหูอย่างเดียวครับตอนนี้ สังเกตที่ใบหูอย่างเดียวครับตอนนี้นะครับ สวยมากๆนะครับ ใบหูอลังการ กับ ส้มโอนะครับ ยิ่งมองยิ่งสวยนะครับ มีหงุดหงิดแล้วนะครับพ่อควานไม่พาออกสักทีครับ มีหงุดหงิดแล้วนะครับ ตอนไหนจะได้ออกไปนะครับพ่อควานนะครับ ก็กวาดขยะนะครับตอนเย็นนะครับกวาดขยะเสร็จแล้วก็จะพาออกไปนะครับ เป็นอีกหนึ่งเชือกนะครับที่ใบหู นะครับงาม มากๆนะครับนี่หงุดหงิดบ่อยแล้วหงุดหงิดบ่อยแล้วนะครับนี่ อย่างที่บอกครับเขา ไม่ถูกกันนะครับกับพัง ทับทิมนะครับ โดยมีลักษณะท่าทางแบบนี้ครับ เล่นเขาที่เผลอนะครับนี่ มีหงุดหงิดมีหงุดหงิด อยู่ซื้อหน่อย เดี๋ยวได้ออกเดี๋ยวได้ออกไปใจเย็น ดูสายตาล็อกแรกล็อกแรกนะครับนี่ สวยงามนะครับสวยงามแม่ทับทิมของเราเอ้ย ส้มโอครับ เยอะจนจำผิดจำถูกแล้วครับตอนนี้ <laughs> ช้างเยอะนะครับจนจำผิดจำถูกแล้ว ควานทำความสะอาดนะครับเสร็จ ก่อน จะพาออกไป สะบัดใบหูเลยแล้วสะบัดหูโชว์หน่อย สะบัดใบหูโชว์หน่อยนั่นละ นั่นละแจม สวยงามมาก มองพ่อควานนะครับพ่อควานจะเอาอะไร เดี๋ยวเดินมาง่ายๆเดี๋ยวสักบาทไหม เดี๋ยวหนูซุกสักบาทนะพ่อควาน จะถึงเวลาออกแล้วครับมีกระวนกระวายนะครับ อยากขัดต้นไม้นะครับประมาณนั้นอยากให้พ่อควานพาเดินบ้างนะครับ อันนี้ก็ว่าจะท้องแต่ก็ไม่ท้องนะครับนี่ ดูทรงแล้วนะครับ ยังรอลุ้น พังสุภาพนะครับว่า จะมีข่าวดีกันไหมนะครับสำหรับแม่สุภาพนะครับเพราะว่าทับมาได้7 เดือนนะครับต้องรอรับชมกันยาวๆเลยนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ พังสุภาพก็เป็นช้างแดงนะครับ นู่นเลยนะครับเป็นช้างแดงนะครับดูตรงนู้นนะครับ ส่วน พ่อคิดดื้อของผมก็อยู่นู่นนะครับ พอไฟแพนต้า นี่นะครับวันนี้พามาเยี่ยมมารับชมนะครับหลายคนหลายท่านอยากจะเห็นนะครับใบหูอลังการนะครับกับใบหูที่ใหญ่มากๆนะครับแล้วก็สวยงามมากๆนะครับ สำหรับพังส้มโอ โอกาสหน้าเดี๋ยวจะพามารับชมใหม่นะครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ รวมพูดคุยสอบถามกันได้นะครับผมรวมพูดคุยสอบถามกันได้ มีอะไร สงสัยนะครับ ไม่อยากไปไหนเลยครับอยากดูใบหูเขานะครับ โบกสวัสดเนี่ยครับดู มองดูพ่อควานนะครับ ไปไหนแล้วเนาะไปไหนแล้วเนาะ ไปไหนแล้วเนาะ โอเคครับผมทริปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับพามาเยี่ยมมารับชม ซุ้มพระครูบุญมาแสนดีนะครับ หรือช่อง สยามช้างยิ้มแฟมิลี่นะครับผม ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับโอกาสหน้านะครับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ